อยู่ในป่า บางคืนนอนไม่หลับเลยนะ คือหนาว นอนไม่หลับตลอดรุ่งเลย ก็มี หน้าหนาว แต่จะเป็นเพราะอะไร มันปกติเราไม่ ไม่เอาผ้าห่มไปนะ อืม เราไม่เราไม่ใช้ผ้าห่ม มีผ้าจีวรสังฆาติ พับใส่กันแล้วก็ห่มเท่านั้น หนาวขนาดไหนให้เท่านั้นเลย เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์สงสาร ท่านเอาผ้าห่มของท่าน อืม ที่ท่านห่มอยู่ทุกวันนะ ผ้าถ้าเอาใหม่ก็กลัวเราไม่ไม่เอา เราเอาผ้าของท่านเองละ ท่านห่มอยู่ทุกวันนะไปบังสกุลให้เรา ท่านคงสงสารจ้า นั่นละดัดเจ้าของ ท่านท่านเอาผ้าห่มท่าน ไปท่านไปบังสกุลเองนะ ทำพอไปกุฏิเรามันอยู่สูงแค่นี้ เดินไปนี่มันก็เห็นที่นอนของเราอยู่ไม่สูงประมาณเมตรกว่าเมตรหนึ่งเท่านั้นมั้ง เอาไป เห็นผ้า อยู่กลางที่นอนเลยนะ ผ้าห่ม ท่านก็ไปบังสกุลโอ้ท่านทำสวยงามมากนะ เป็นพระติอีกด้วย ไปเอ๊ะใครเอาผ้า มาบังสกุลนะเนี่ยว่า ก็ยืนเห็นอยู่ข้างในแล้วขึ้นไปดู ท่านขึ้นไปเอง กุฏิเราก็สูงแค่นี้นะมั้ง หรือมันจะหนึ่งเมตรท่านก็ขึ้นไปเอาบังไปบังสกุล ผ้าห่ม เอาแม่ผู้ชาย ท่านวางเรียบร้อยมากนะ แล้วมีเทียน มีดอกไม้ ท่านวางทับกับผ้านั้น ผ้าผ้าห่มท่านเองนะถ้าเอาพื้นใหม่มันก็มีอยู่ อืมเขา เราไม่ห่มสักทีนี่ท่านเลยเอาผ้าห่มของท่านเองไปบัง เราก็ต้องได้ห่มให้ <laughs> นั่นแหละท่านสงสาร ท่านไปห่มให้เอาผ้าห่มของท่านเองนะท่านห่มทุกวัน เอาไปบังสกุลให้เรา ถ้าเป็นผ้าห่มทั่วไปใหม่ๆมันก็มีอยู่เยอะแต่เราไม่เอานี่เราดัดเรา ความหมายว่างั้นนะท่านคงสงสาร เอาไป เพราะเราไม่เคยใช้ผ้าห่ม ดัดอยู่อย่างนั้นนะเห็นไหมฝึกหัดตนเองเป็นอย่างนั้นนะ พออยู่ที่ไหนก็ตามอยู่อยู่หนองผือในหนองผือ ไม่ใช้ผ้าห่มอะ ดัดองค์ไหนจะใช้ไม่ใช้เราไม่สนใจแต่เราดัดเราตลอดเวลา อยู่ในวัด ผู้ที่สังสังเกตก็รู้ผู้ไม่สังเกตก็ไม่รู้แต่ แต่สำหรับบาตรเราเนี่ยจะรู้ได้ว่าเวลามาแล้ว เรามีอะไรเราจัดปุ๊บเราใส่ ไปแอบไปฝาแล้วก็มาจัดอาหารถวายท่าน เพราะทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับท่านจะต้องมีเราเป็นหลักอยู่นั้นนะคอยดูแลสอดส่อง บาตรเราเอาไว้ ฝา ปิดฝาแล้ว ฝาปิดไว้แล้วเอาผ้าอาบอาบน้ำปกปิดอีกทีหนึ่ง ท่านก็ดูเห็นเห็นไหมล่ะ ทั้งวัดไม่มีใครทำนะ เราไม่สนใจกับใคร เราสนใจแต่กับเราคนเดียวดัดเราคนเดียว ท่านก็ โบราณนั้นท่านมาใส่บาตร อืม เออเขาใส่บาตรมาศรัทธามาสายศรัทธามาสายเวลาใส่ มือท่านถึงบาตรเราเลยนะ ปุ๊บปั๊บเลยของก็เป็นของที่เราใส่จัดใส่บาตรถวายท่านท่านก็ของดีๆมาใส่บาตรเราถ้าอย่างนั้นเราก็ฉัน คนอื่นไม่ได้เป็นอันขาด พระเณรนี่กลัวอยู่นะกลัวเรานี่กลัวมากรองท่านลงมา แต่ท่านท่านอยู่กุฏิที่เราอยู่ทุกแห่งสอดส่องพระเณรเห็นเราเหมือนกับหนู เห็นแมวนั่นแหละ กลัวแต่กลัวด้วยความเคารพนะไม่ได้กลัวเลยนั่นนะ เพราะเราจริงจังทุกอย่างทำอะไรนี่ พระเณรเห็นเราเหมือนกับ หนูเห็นแมวนี่แหละ กลัว เอาจริงจังทุกอย่างมาแต่ไหนแต่ไรมาเรา ไม่ไม่เคยอ่อนแอนะอืม อย่างที่ท่านมีอะไรท่าน อย่างนี้ก็ ลงท้ายถามว่า สงสัยอะไรต่ออะไรมีอะไรเลย พระเณรมา พูดอะไรกับท่านไม่ได้ แล้วลงท้ายกับท่านมหาว่าไงเนี่ย ถ้าเราท่านทำท่านว่าอย่างนั้นอย่างนั้นท่านหยุดเลยแล้วท่านท่านไม่ค้านนะแปลกอยู่อันหนึ่ง สรุปท่านจะจะถามท่านมหาว่าไงเนี่ยอยู่งั้นละ เรื่องมหาไม่มีแหละในนั้นน่ะ เครื่องหมายว่าเป็นมหาจะไม่ทราบเลยกิริยาของมหาที่เรียนมา จะไม่ทราบทางนั้นแหละเราไม่มีเหล่านี้ติดตัวมีแต่ธรรม มุ่งต่อธรรม เรียนก็เรียนมาแล้วนั่นมันจะดีมันก็ดีอยู่แล้วมันไม่ดีแต่พอเรียนมามาดีจากการศึกษาจากครูบาอาจารย์ก็ฟังเอาท่านมาปฏิบัติอย่างนั้นนะ พระเณรนี่กลัวแล้วกลัวเรา <laughs> ไปอยู่ไหนมันเหมือนเสือตัวหนึ่งนะเรา <coughs> มันเอาจริงเอาจังนี่นะ มาล้อแลแลเห็นนี่ไม่ได้ละเรา อยู่ในวัดนั่นก็ เรานี่หนักมากอยู่นะ ท่านเป็นร่มโพร่มไทรเราเป็นคนสอดส่องคอยดูแลพระเณร ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้นละ แต่เวลาของอะไรได้มาเราไม่เอา จนกระทั่งท่านเอาไปบังสกุลให้กุฏิ เราก็ นั่นแหละเราก็เอา ท่านไปบังสกุลให้อย่างว่านะ อะไรอะไรเวลาแจกของนี่ เวลาเราไป เสร็จแล้วธุระแล้วเราก็ลาท่านไปเที่ยวเลยเวลาท่านไป สิ่งของที่เขามาถวายมากๆท่านมหาเอาอะไรไหมท่านไม่เอา ท่านไม่เอาอยู่อย่างนั้นเลยนะเพราะเราไม่เอาเราถือผ้าสามผืน จีวรสบงผ้าสังฆาติกับผ้าอาบน้ำเท่านั้นเอง มีเท่านั้นติดตัว สุดท้ายท่านก็ มีแต่ถามอะไรก็ว่าท่านไม่เอาอะไรเลย ท่านก็ที่นี่ผ้าทั้งหมดนั่นน่ะ ขนมานี่เอาไปกองไว้กุฏิท่าน ของเรานี่จะไว้ท่านมหาว่าท่านเลือกเอาต้องการผืนไหนแล้วก็ ค่อยนั่นว่างั้น ขนไปกุฏิท่านกุฏิท่านมีอะไรเมื่อไรแต่เวลาท่านจะทำท่านก็ทำอย่างนั้นนะ ของที่เขามาถวายเอาไว้ที่ในห้องเราทั้งหมด ท่านมหามา แล้วก่อน <laughs> มามาแล้วก็ขนออกมาเลยเอาจะเอาพื้นไหนเลือกเอาก็เราไม่เอา <laughs> พอพอไม่เอาเราก็โละเลยที่ท่านโละเลย นี่เวลาท่านจะทำท่านทำอย่างนั้นล่ะ ทำกับเรา ผ้าห่มก็ไปบังสกุลให้ <laughs> แล้วว่าอาหารก็เหมือนกัน ท่านมาใส่บาตรเอง เราทำอยู่ของเราคนเดียวอย่างนั้นแหละ อยู่กับหมู่พวกน้องมากไม่ ไม่สนใจใครนะ เราสนใจแต่เราอย่างเดียว เข้มงวดกวดขันตลอด อาหารเอาเฉพาะบิณฑบาตได้มา ได้มาแล้วมีอะไรก็ใส่นิดหน่อยพอพอ ตลอดเลย ท่านก็มาใส่บาตรให้เรา ปูปรับเลยบัดเวลาจะเอามือถึงบาตรแล้วนะจับบาตรปุ๊บใส่บาตรขอใส่บาตรหน่อยศรัทธามาสายศรัทธามาสาย แต่ท่านไม่ทำบ่อยนักนะนานๆท่านทำทีนึงเพราะท่านเห็นไหมท่านตาท่านดูหมด พระเณรในวัดดูรู้หมดเลย อย่างนั้นแหละเราทำลึกๆลับๆของเราท่านก็ยังรู้ เพราะอยู่ในวัดนี่ก็ เราฉันเฉพาะของได้มาบิณฑบาตได้มาอะไรเราก็จัดเอาแค่เท่านั้นเองส่วนของที่จะตามมาส่งเราไม่เคยยุ่งนะไม่เอา เป็นปกติเพราะฉะนั้นท่านถึงไปใส่บาตรให้เรา <laughs> ท่านแหลมคมมากอยู่ นี่เหตุนี้เองแหละที่พระที่กลัวเราก็กลัวอย่างนี้เลยคือจริงจังทุกอย่าง ไม่ได้เลาะแหละนะอืมเราจึงหนักมากอยู่หนองผือ คอยสอดส่องดูพระดูเณร พระเณรเห็นเราเนี่ยเหมือนเห็นเสือแหละ <laughs> กลัว มันเอาจริงเอาจังเลยอืม เราปฏิบัติเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นไม่ใช่มา ตัวปฏิบัติอย่างหนึ่งมาสอนหมู่เพื่อนอย่างหนึ่งเราปฏิบัติเป็นพื้นฐานมาตลอดของเรา เข้มงวดกวดขันการอยู่การกินอะไรทุกอย่าง เราจะเข้มงวดกวดขันตัวของเราตลอดเวลา นี่ท่านรู้หมดนะ เป็นอย่างนั้นล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ เวลาผ้าได้มาได้ไปกองเต็มในห้อง พอเรามาได้ขนออกมา เราไม่เอาอะไร สุดท้ายก็เอาโละโละออกหมดเลย อย่างนั้นท่านก็ทำนะทำเพื่อเรา ดูผ้าห่มไม่มี ท่านก็เอาผ้าผ้าห่มท่านนะไปบังสกุลให้เลย ก็เราไม่ใช้ผ้าห่มเราดัดเราเนี่ย มันนอนไม่หลับทั้งคืนก็ไม่หลับก็ไม่หลับ ไม่งั้นจะว่าดัดสันดานตนยังไง บางคืนทั้งคืนนอนไม่หลับเลยตลอดรุ่งเพราะมันหนาวมากเลย มันหลับไม่ได้แต่เวลาเข้าภาวนานี่จิตมันเข้าข้างใน มันก็ไม่ไม่หนาวแล้วหายเงียบพอออกมาจะนอนให้หลับมันยังไม่หลับหนาว โหมขึ้นมาทับเอา ตลอดรุ่งไม่หลับเลย นี่การฝึก ฝึกฝึกอย่างนั้นนี่ เราเอาจริงจังทุกอย่างไม่ได้เลาะแหละนะ ตัวกระเดชะนะไปอยู่กับครูบาอาจารย์องค์ใดท่านเมตตามากอยู่นะกับเรานะ ไปอยู่กับครูบาอาจารย์องค์ใดไม่ทั้ง ไม่ไม่ใช่ทางปฏิบัติแม้ทางปริยัติก็เหมือนกัน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายรู้สึกท่านจะเมตตามากอยู่ อย่างสมเด็จมหาวีระวงศ์นี่ ท่านเมตตามากยังจะตามเอาเรามา ได้สิบหกพรรษาแล้วจะเอา เรากลับคืนไปวัดพระศรีมหาธาตุกับท่านเคยอยู่กับท่านมา ก็จนท่านเจ้าคุณศรีวรคุณช่วย ท่านจะเอาจริงเอาจังท่านจะเอาเรากลับไปกรุงเทพ ไปอยู่กรุงเทพอีก พี่สิบหกพรรษาแล้วนั่น <coughs> พรรษานั้นเป็นพรรษาที่หกจิตกำลังหมุนติ้วติ้วนะ ตอนนั้นอยู่กับใครไม่ได้แล้ว ที่มานั่นก็คือมา นั่นแหละ วันถวายเพลิงท่านอาจารย์มั่น ครูอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาหมดนั่นแหละ สมเด็จมหาวงศ์ท่านจะเอาเรากลับไปก็คือท่านมาในงานนี้แหละเราจะเอา จะเอาเรากลับไป พอดีท่านเจ้าคุณศรีวรคุณที่เป็นน้องชายเจ้าคุณอุบาลีนั่น ท่านเป็นเพื่อนกันนะอยู่ด้วยกัน ท่านคงฟังแหละ มีแต่จะเอากลับไปท่าเดียวท่าเดียว เอ๊ะจะทำไง ก็จิตเราก็ยิ่งหมุนตลอดเวลาด้วยเวลา แล้วจะทำยังไงนะพอดีท่านเจ้าคุณ ศรีวรคุณเลยโอ้ยก็จะเอาเขาไปไหนถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมนี่ก็ เรียกว่ามีครอบครัวเจ้าเรือนเป็น พ่อตายแม่ยายเลยแล้วยังจะไปเป็นลูกเขยใหม่อยู่ยังไงท่านว่างั้นนะ นี่ อายุพรรษาก็แก่แล้วนี่นะพันอยากให้ท่านถามด้วยพรรษาอะไรท่านถามแล้วทำหาพรรษาได้เท่าไหร่สิบหกพรรษานู่นน่ะไปดูประชาก็ได้แล้วยังไปเป็นลูกเขยใหม่ได้ยังไงวะเราก็รอดตัวไปได้เพราะงั้นท่านจะเอากลับไป คือความเมตตานั่นแหละไม่ใช่ คือเราไปอยู่ที่ไหนครูบาอาจารย์ เมตตาเท่านั้นแหละพูดให้มันโกงๆก็คือว่าเราไม่ใช่คนขี้เกียจขี้ค้านคล่องแคล่วทุกอย่าง ทำอะไรอะไรกับครูบาอาจารย์ ไม่ว่าฝ่ายปฏิบัติไม่ว่าฝ่ายปริยัติ ไปอยู่ที่ไหนครูบาอาจารย์เราเมตตาอยู่เสมอนั่นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละ <coughs> มาอยู่หนองผือนี่ก็จะหนักจะตายคอยดูแลพระเณร ให้พ่อแม่ครูอาจารย์อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร อย่าให้แสลงหูแสลงตาท่านพระเณร เราคอยสอดส่องดูแลตลอดเวลาหนักหนักมากนะ ไม่งั้นมันก็จะละเกะละกะ <coughs> ท่านจะเห็นได้เวลาเราเราจากไปนี่จะดูพระเณรละเกะละกะเลยค่ะ เพราะงั้นเวลาเราจะลาไปเที่ยวที่ลาไปเที่ยวทีไรท่านรู้สึกท่านไม่สะดวกเราก็รู้นะ ท่านไม่อยากให้ไป แต่ท่านก็เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเรา คือจิตตภาวนา ท่านก็ นิ่งไปนั้น กราบลาท่านแล้วนิ่ง เราจะพูดอะไรต่อไปอีกไม่ได้ ถ้าท่านไม่มีเงื่อนต่อเราก็ต่อไม่ได้แล้ว จนกระทั่งนานแล้วจน หมดแทบจะว่าหมดหวังละเออ ที่ท่านมหาจะไปเที่ยวก็ไปได้ละนั่นละที่นี่นะ นั่นแหละเราจะไปได้ตอนนั้นนะ ความเคารพ ท่านเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเราเขาอยู่ในวัดในพระเณรก็ ราบรื่นดีงามไม่แสลงหูแสลงตาท่านเพราะเราอยู่ในควบคุมตลอด เวลาเราไปคงจะเป็นอย่างหนึ่งให้ให้ท่านเห็นนั่นแหละ ท่านจึงไม่อยากให้ไป แต่ก็เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเรา ท่านก็ให้ไป เป็นอย่างนั้นนะ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่าน <coughs> โอ้ยจริงจังทุกอย่างเฉลียวฉลาดแหลมคมจอมปราชญ์สมัยปัจจุบัน ตาแหลมคมทุกอย่างแหลมคมหมดนะ ใครไม่รู้ท่านรู้ใครไม่เห็นท่านเห็น คิดดูที่อย่างที่ท่านเอาผ้าไปบังสกุลให้เขาผ้าห่ม เราไม่ใช้ผ้าห่ม ท่านก็รู้ท่านเอาไปให้ ก็ห่มเสียเวลา ท่านเอาไปแล้วออกไปแล้วไม่เอาไปด้วย <laughs> ก็เราดัดเราอย่างนี้ท่านก็สงสารอีกแบบหนึ่ง <laughs> เราก็สงสารเราอีกแบบหนึ่งดัดกิเลสตัวแสบๆมันนะ <coughs> นั่นแหละการฝึกอบรมไปอย่างนั้นแหละ เห็นกรรมการเดือก็พ่อแม่ครูอาจารย์รู้สึกว่า ท่านจะได้ล้างเอาไว้แล้ว คือมันจริงมันจังมันผาดโผนทุกอย่าง ความภาคความเพียร ตลอดหน้าที่การงานนี่ เบาใจได้เลยเราอยู่ที่นั่นดูพระดูเณร เวลาเราจะไปไหนท่านดูอาการท่านไม่อยากให้ไปละ คือเวลาท่านเราไปแล้วดูดูพระเณรจะละเกะละกะถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะ เวลาเราอยู่เรียบตลอดไม่เรียบยังไงคอยสอดส่องคอยตีอยู่เลย พระเณรจึงได้กลัวแต่กลัวด้วยความเคารพนะไม่ได้กลัวด้วยความเกลียดความชังอะไรนะ กลัวด้วยความเคารพเพราะจริงจัง ทุกอย่าง เวลาเราจากไปเลยพระเณรอาจจะเพ่นพ่านเพ่นพ่านอะไรท่านเห็นนะ ท่านก็ไม่อยากให้เราไป การปฏิบัติฝึกหัดตนที่พูดเหล่านี้พูดเพื่อให้ฟังทุกคนนะ เอาไปฝึกหัดดัดแปลงตน จะดีได้ก็เพราะฝึกหัดดัดแปลงพระพุทธเจ้าสลบถึงสามหน ฝึกหัดหรือไม่ฝึกหัด พระพุทธเจ้าสลบสามหน จึงได้เป็นพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายก็ทำความภาคความเพียรจนฝ่าเท้าแตก ความภาคเพียรท่านเก่งขนาดไหน ท่านนำมาเป็นสรณะของพวกเรา ควรจะนำไปพินิจพิจารณาให้ดี ทำอะไรก็แหละอยู่ไปคิดไปวัดเดียวว่าเดียวเหมือนซุงทั้งทอดสุงทั้งทอดใช้ไม่ได้ละเออ ต้องจริงต้องจังต้องเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดทุกอย่างดัดเจ้าของนั่นแหละดัดตลอดเวลาเนาะ ทำ อืดๆอาดๆเราดูไม่ได้นะอืม เพราะฉะนั้นเวลายังหนุ่มอยู่น้อยอยู่นี่ เราไปดูกุฏิพระ เนี่ยในวัดนี่ ไปขนาดนั้นนะ กลางคืนเที่ยวดูพระ ถ้าโอะไรเห็นนอนหลับตอนนี้แล้ว ก็คือดึกไปดูอีก จนสว่างไปดูอีก นั่นเอาขนาดนั้นนะ ดูซ้ำซากแน่นอนแล้วเป็นที่แน่ใจว่าเป็นอย่างนี้นิสัย ใช้ไม่ได้แล้วนี่ ขับเลยไล่เลย ไม่มีข้อคัดค้านเพราะดูได้รับ สักขีพยานมาได้ทั้งของกองของกลางได้มาหมดไล่เลย ไล่ไล่เรื่อยละพระเณรในวันนี้แต่ก่อนนะทุกวันนี้ไม่เอาไหนละปล่อยตามเรื่องตามราว แต่ถึงอย่างนั้นกลางคืนยังต้องไปอยู่นั่นน่ะ ทุกวันนี้นะไปนะกลางคืน ไปเงียบๆนะ ไปแทบทุกคืน ไปสอดส่องหลังนั้น ไปที่นั่นที่นี่บางทีก็ไปโดนเอากับพระท่านเดินจงกรมอยู่มืดๆเราก็ไปมืดๆไปโดนกันอยู่ทางจงกรมก็มีอย่างนั้นล่ะ นี่แหละการสั่งสอนพระเณร เมื่อเรารับผิดชอบแล้ว เป็นภาระของเราแล้วเราต้องสั่งต้องสอนต้องดัดต้องแปลงไม่ไม่ดัดแปลงไม่ได้นะ อืมบางองค์ถ้าเป็นเลอะเทอะที่ว่านอนไม่รู้จักตื่นนั้นไม่นานแล้วนั่นถูกขับไล่ออกจากวัดแล้วไล่เลย เพราะเราไปดูแล้วนั่น เจ้าของไม่รู้นะ ว่าทางนี้ไปดู ถ้าหลับแต่วันกลางคืนดึกไปดูอีกดึกไปดูอีกจนกระทั่งสว่าง ดูแน่ใจแล้วเรา ไม่ผิดเพี้ยนแล้วเนี่ยแสดงว่าเป็นมาเป็นหมูขึ้นเสียงแล้วนี่ว่าไม่ควรจะอยู่ในวัดนี้ซึ่งเป็นวัด ศึกษาอบรมดัดแปลงตัวเองไม่สมควรเนี่ยไล่นี้เลยเราเคยไล่พระไม่น้อยนะ เพราะฉะนั้นพระเณรจึงต้องระวัง เดี๋ยวนี้มันเฒ่าแก่ไม่เอาไหนแล้วแหละตั้งแต่ดูเจ้าของก็ไม่ได้เรื่องแล้ว ฝึกเจ้าของต้องเอาจริงเอาจัง ไม่งั้นมันไม่ดี การที่เด็กมาแนะนำสั่งสอนพวกนี้เรียกว่ารอดเป็นรอดตายเรา เราทำเรานะฝึกฝนอบรมเรา ครูอาจารย์เป็นผู้แนะแนวทางให้เราเอาอุบายวิธีการนั้นมาฝึกเจ้าของฝึกเจ้าของ เนี่ยตอนฝึกเจ้าของเนี่ยมันหนักมากอยู่นะ ก็ได้มีอะไรอีกล่ะ วันนี้ก็พูดเรื่องเรื่องการฝึกฝนอบรมเจ้าของให้ฝึกใจ ปล่อยตามใจไม่ได้นะเออเป็นหมูขึ้นเสียงไปหมดปล่อยตามใจ สิ่งสิ่งที่มันบังคับให้ แบบหมูขึ้นเสียงก็คือกิเลสนั่นแหละมันหนามันไม่อยากประกอบความภาคความเพียรกินแล้วนอนก่อนแล้วนินไป อยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร นี่ทำต้องฝึก เอาให้ดีดให้ดิ้นด้วยสติปัญญาตลอดเวลามันถึงทันกิเลส ไม่เช่นนั้นไม่ทันนะ มีเท่าไรละอะไรคือ มันจะสามโมงแล้ว ไม่มีอะไรละ อ้าวมีอะไรบ้างวะ